สวัสดีค่ะเด็กๆ พบเจอกับ Teacher มะลิเช่นเคยนะคะ กับสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนมารีวิทยานนทบุรีค่ะ วันนี้เราจะเรียนเนื้อหาเรื่องอะไรกันนะคะ ให้นักเรียนติดตามได้เลยนะคะ รายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะก็คือ การบวกและการลบจำนวนเงินนั่นเอง ซึ่งจะอยู่ในหัวข้อของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการเงินนะคะยังไงก่อนที่เราจะเรียนเนื้อหากันนะคะ ให้เด็กๆติดตามในจุดประสงค์การเรียนรู้กันได้เลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถวิเคราะห์การบวกการลบ เกี่ยวกับเงินที่มีหน่วยเป็นบาทและมีหน่วยเป็นสตางค์นะคะ หาคำตอบและแสดงวิธีทำพร้อมกับตระหนักถึงความสมเหตุสมผลหรือความถูกต้องของคำตอบได้นะคะ อันนี้คือจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาการเรียนกันค่ะ เรามาดูในหัวข้อที่1นะคะก็คือการบวกและการลบจำนวนเงินนะคะ การบวกและการลบจำนวนเงินจะทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่1กันเลยค่ะ ตัวอย่างที่1โจทย์ที่ให้มาก็คือ การหาคำตอบของ2บาทกับ50สตางค์นะคะ รวมกับ4บาท75สตางค์ ทีเนี้ยนักเรียนรู้ไหมว่าเราจะทำยังไงนะคะ เรามาดูวิธีทำกันต่อเลยค่ะ วิธีทำนะคะนักเรียนจะต้องขึ้นต้นด้วยบาท แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสตางค์นะคะ ทีเนี้ยโจทย์เขาบอกว่า2บาท ก็เท่าไหร่คะ50สตางค์ ดังนั้น teacher ก็ใส่2ลงไปค่ะ แล้วก็50สตางค์ล่ะคะ teacher จะไปไว้ที่ไหน teacher ก็มาไว้ตรงกับสตางค์นี่ไงคะ และทีนี้โจทย์เขาบอกว่ารวมกับ ถ้ารวมนี้แสดงว่าเราต้องนำไปทำยังไงคะ นำไปบวกกันค่ะ จากนั้น teacher โจทย์เขาให้วอมาบอกว่ารวมกับ4บาท75สตางค์ teacher ก็ใส่เลข4ไปตรงที่บาทนะคะ ส่วน75นี้ใส่ตรงสตางค์นี่ teacher ก็รวมเลยค่ะ รวมตรงบาทก่อนนะคะ4บาทบวกกับ2บาทเป็นเท่าไหร่คะ4บวก2เป็น4 5 6เป็น6บาทถูกไหมคะ และทีนี้สตางค์ รวมกันเป็นเท่าไหร่75บวก50เป็น 125 ถูกไหมคะ นักเรียนรู้จำได้ไหมเอ่ย teacher บอกว่า ถ้าเงิน 1 บาทเนี่ยเท่ากับกี่สตางค์คะ เท่ากับกี่สตางค์ ถูกต้องค่ะเด็กๆ เงิน 1 บาทจะเท่ากับ 100 สตางค์ ดังนั้นด้านหลังสตางค์ที่ 125 จะเป็น 1 บาทแล้วถูกไหมคะ ดังนั้น 1 บาทนี้มันจะเศษ 25 สตางค์ teacher ก็นำ 1 บาทหรือ 100 สตางค์ 125 สตางค์เนี่ยแหละ หักออก 100 ให้เหลือ 25 เอา 100 เนี่ย มาบวกบาท นะคะ หรือเราจะตอบเป็นอย่างเนี้ย เอา 100 นะคะ เดี๋ยวนักเรียนบางคนงงนะคะ เดี๋ยว teacher ขีดให้ดู teacher ก็นำเศษ 100 จากตรงนี้ค่ะนักเรียน นี่จาก 125 นะคะ มาบวกกับ 6 ตรงนี้ ก็จะเป็น 6 บวกอีก 1 1 มาจาก 1 บาทมาจาก 100 สตางค์นะคะ 100 สตางค์เป็น 7 บาท และทีนี้หน่วยสตางค์จะเหลือกี่สตางค์คะ เพราะว่าเราเอาออกไป 100 สตางค์แล้วเหลือ 25 สตางค์นะคะ ข้อนี้มีใครตอบได้ไหมเอ่ย มีใครทำได้ไหม เก่งมากค่ะ ดังนั้น ข้อนี้นะคะ2บาท50 สตางค์นี้รวมกับ4บาท75 สตางค์จะเท่ากับ7บาท25 สตางค์นะคะ ขออภัยค่ะ หรือ 7.25 นะคะ ตอบนะคะ ก็คือ7บาท25 สตางค์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูในตัวอย่างที่2นะคะ จะเป็นเรื่องการลบเมื่อเราดูการบวกไปแล้วนะคะ teacher จะให้เด็กๆดูการลบกันบ้างนะคะ เราจะมาต่อกันที่ตัวอย่างที่2กันเลยนะคะ เด็กๆ ตัวอย่างที่2โจทย์ก็คือ การหาคำตอบนะคะ30 บาทหักออก9บาท25 สตางค์ เนี้ยนักเรียนจะทำยังไงนะคะ เราจะมาดูวิธีทำกันนะคะ teacher ก็ใส่บาทไปก่อน ต่อไปก็เป็นสตางค์ตั้งโจทย์ไว้เลยค่ะ ทีเนี้ยเขาบอกว่าการหาคำตอบ30 บาท teacher ก็ใส่30 บาทไปก่อนค่ะเด็กๆ แล้วก็หน่วยสตางค์มีไหมสตางค์เขาเป็น00ถูกไหมคะ teacher ก็ใส่ลงไป ทีเนี้ยเขาบอกว่าหักออก ถ้าหักออกคือตัดออกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการ ลบ teacher ก็ใส่สัญลักษณ์ลบลงไปค่ะเด็กๆ จากนั้น หักออกเท่าไหร่คะ9บาท25 สตางค์ teacher ก็ใส่เลข9นะคะ แล้วก็ สตางค์ก็เป็น 25 สตางค์ teacher ถามหน่อยค่ะเด็กๆ ที่เป็นหน่วยสตางค์นั้น 0 0 ลบ 25 ได้ไหม ได้ไหมคะ ไม่ได้ เก่งมากค่ะ ก็จะเป็นตัดออกก่อนนะคะ teacher จะใช้วิธีการยืมจากบาท นะคะ มายืมจากของ 30 บาท teacher ยืมไปบาทหนึ่งสินะคะ ยืมไปบาทหนึ่งหรือ 100 สตางค์นั่นเอง ถูกไหมคะ teacher ก็ยืมจาก 30 บาทไป 1 บาทนะคะ 30 บาทตรงนี้ก็จะเหลือ 29 บาท ส่วนสตางค์ก็จะเหลือ 100 สตางค์ เพราะไปยืมของ 30 มา ถูกไหมคะเด็กๆ นั่นแหละ เด็กบางคนเข้าใจนะเนี่ย เก่งมากเลยนะคะ teacher ถามหน่อย ถ้า teacher นำ100 สตางค์ลบกับ 25 จะเหลือเท่าไหร่คะ ตอบได้ไหม เก่งมากค่ะ เหลือ 75 สตางค์ แล้ว 29 ลบ 9 บาทล่ะ เหลือเท่าไหร่ แน่แย่งกันตอบเลย เหลือ 20 บาทนะคะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ 20 บาท 75 สตางค์นะคะ ถ้าเรา นำไปหักออก ดังนั้น 30 บาทหักออก 9 บาท 25 สตางค์ก็จะเหลือ 20 บาท 75 สตางค์นะคะ เราก็จะตอบว่า 20 บาท 75 สตางค์ค่ะ teacher เก่งมากค่ะ เด็กๆตอบได้นะคะ ในเมื่อเด็กๆดู การทำนะคะ แสดงวิธีทำทั้งการบวกและการลบมาแล้วนะคะ เดี๋ยว teacher จะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดดูนะคะ แบบฝึกหัดเรามาดูซิว่าเราจะได้ทำหน้าไหนกันนะคะ เดี๋ยวเราดูในแบบฝึกหัดต่อเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะ เมื่อเด็กๆดูการแสดงวิธีทำการลบการบวกนะคะของจำนวนเงินแล้วนะคะ teacher ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 97 กับ 98 นะคะ ซึ่งจะเป็นการ แสดงวิธีทำการบวกและการ ลบจำนวนเงินนั่นเอง เด็กๆ teacher เชื่อว่าเด็กๆทำได้อยู่แล้วนะคะ ยังไงตั้งใจทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ ส่งให้ teacher ในกลุ่มเหมือนเดิมนะคะ แล้วเรามาเจอกันในคลิปต่อไปเลยค่ะ